เราจะมีวิธีเลือกหัวหน้างานอย่างไรครับที่ทำให้เราครับเติบโตในสายงานของเราไปอย่างดี เราทำงานอย่างมีความสุข เงินเดือนก็สูงขึ้นด้วยตามวัยตามประสบการณ์เราอะครับ และเราครับสามารถเลือกหัวหน้างานได้นะครับน้องๆ จริงๆแล้วครับมันมีศาสตร์นี้อยู่ ช่วงนี้ครับพี่เบนเจอคนทำงานนะครับที่เก่งมากมายนะครับหลายคนเลยนะครับในทุกๆอาทิตย์นะครับที่พี่เบนทำ consult one to one และหลายๆคนนะครับที่ทำงานเก่งนะครับเหล่านี้เนี่ยหลายๆครั้งนะครับที่พี่เบนเจอครับเกิน 10 เคสเนี่ยมีปัญหาครับมีปัญหาเรื่องหัวหน้างาน และหลายๆครั้งนะครับเขามีความสุขอยู่แล้วในการทำงานมา 3 ปี 4 ปีนะครับจนวันหนึ่งได้หัวหน้างานใหม่อะครับตรงนี้ครับทำให้หลายๆคนไม่มีความสุข ดังนั้นนะครับสิ่งที่เราสามารถแก้ได้ครับคือเราจะต้องรู้นะครับว่าวิธีการเลือกหัวหน้างานให้ตรงกับสไตล์การทำงานของเราครับเลือกอย่างไร วิธีการเลือกหัวหน้างาน วิธีการปรับตัวนะครับในการทำงานกับหัวหน้างานคนใหม่ หัวหน้างานสไตล์หลายๆสไตล์นะครับวิธีทำงานแบบไหนที่ทำให้เราทำงานแล้วเราสามารถ move forward ต่อ และถ้าเราไม่ถนัดในสไตล์หัวหน้างานแบบนี้ขึ้นมา และเราจะแก้ไขอย่างไร ดังนั้นนะครับขอให้เราเป็นคนหนึ่งนะครับที่สามารถนะครับทำงานกับหัวหน้างานได้อย่าง smooth นะครับดีนะครับสามารถโปรโมททำงานมีความสุขได้นะครับ ขอให้เป็นคนหนึ่งนะครับที่เราไม่ได้ลาออกเพราะหัวหน้างานนะครับนั้นมาฟังกันเลยดีกว่านะครับกับคลิปนี้ครับ How to choose my boss ครับ ในคลิปนี้นะครับพี่เบนขอดึงคอร์สเรียนคอร์สหนึ่งของพี่เบนออกมานะครับเพราะว่าตรงกับเนื้อหาคลิปนี้มากๆเลยครับคือคอร์ส Boss Management ครับ Boss Management เนี่ยจะช่วยให้เรานะครับรู้ว่าเราควรทำงานกับ boss แบบไหน character แบบไหนที่ทำให้เราครับทำงานมีความสุขตรงจริตกับเรานะครับและ manage boss ได้ดีที่สุดนะครับเพราะเรามีหัวหน้าคนเดียวใช่ไหมครับและหลายๆ ครั้งนะครับถ้าเรารู้เรื่องตรงนี้ครับเวลาเราสัมภาษณ์งานที่ไหนครับเราสามารถสังเกตหัวหน้างานคนใหม่เราได้เลยนะครับว่า boss character แบบนี้วิธีการทำงาน working style แบบนี้ครับจะเข้านะครับจะเข้ากันหรือเปล่า จะตรงจริตกันหรือเปล่า และถ้าบริษัทนั้นดีมากๆเลยแต่หัวหน้างานนะครับอาจจะยังไม่ใช่แบบ character ที่เราอยากได้100%นะครับเราสามารถปรับตัวเองครับวิธีการทำงานให้เข้าหากับหัวหน้างานได้ดียิ่งขึ้นนะครับเพราะเราเข้าใจว่าหัวหน้างานสไตล์นี้วิธีการทำงานแบบนี้เนี่ยจะต้องเข้าหาอย่างไรนั่นเองนะครับรวมไปถึง case scenario ต่างๆในคอร์สนี้นะครับละเอียดมากเลยนะครับฝากคอร์สนี้ไว้ด้วยครับในคลิปนี้นะครับพี่เบนจะพูดอยู่ 3 part ด้วยกันนะครับ part แรกเนี่ยพี่เบนจะเล่าให้ฟังนะครับว่าการเลือกหัวหน้างานนะครับสำคัญมากๆสำคัญมากกว่าการเลือกบริษัททำงานอีกนะครับในหลายๆ case scenario นะครับและ part ที่2ครับพี่เบนจะลงลึกหน่อยนะครับว่าจริงๆแล้วนะครับหัวหน้านะครับที่เราทำงานอยู่ครับในโลกเนี้ยที่เราทำงานในทุกๆ บริษัททุกๆตำแหน่งงานนะครับมีอยู่ 4 สไตล์ด้วยกันเดี๋ยวมาลงกันนะครับว่า 4 สไตล์มีอะไรบ้างเราจะได้สังเกตเลยนะครับว่าหัวหน้างานเราสไตล์ไหนและจะปรับตัวอย่างไรนะครับและ part สุดท้ายครับอยากจะเล่าให้ฟังนะครับว่าหัวหน้านะครับที่ดีที่สุดนะครับคือหัวหน้าที่มี power ครับ power คืออะไร แล้วเราจะรู้ได้ไงหัวหน้าเรามี power ในบริษัท อันนี้ครับเราจะต้องมาเจาะลึกกันนะครับมาลงที่ part 1กันเลยครับ part ที่1นะครับทำไมการเลือกหัวหน้างานนะครับถึงสำคัญพอๆกับการเลือกบริษัทเลย จริงๆแล้วนะครับคำนี้หลายๆคนได้ยินมาอยู่แล้วนะครับพี่เบนขอพูดในโลกการทำงานจริงๆเลยเอาแบบไม่โลกสวยเนาะจริงๆแล้วครับการเลือกหัวหน้างานนะครับขอให้เริ่มจากตรงนี้ก่อน จริงๆแล้วการทำงานนะครับมันก็จะมี2เคสด้วยกันเนาะเคสที่เราจะย้ายงานใหม่เราเปลี่ยนงานนะครับอันเนี้ย หลายๆคนไม่รู้นะครับ จริงๆแล้วเราเลือกหัวหน้างานได้เลย เหมือนกับเลือกบริษัทนะครับ เราไปสัมภาษณ์งานเราเลือกบริษัทนี้น่าทำงานไหมดีไหมสวัสดิการเป็นยังไงตำแหน่งงานดีไหม และอย่าลืมนะครับ scenario เนี้ยต้องดูด้วยนะครับว่าหัวหน้างานนะครับใช่หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลงกันนะครับ กับอีกเคสหนึ่งครับคือเราทำงานอยู่ในบริษัทปัจจุบันนี่แหละ และหลาย ๆ ครั้งนะครับหลาย ๆ คนนะครับที่มาคุยกับพี่เบนนะครับมีความสุขมากกับหัวหน้างานท่านนี้นะครับหัวหน้างานคนนี้นะครับจนวันหนึ่งทำงานไป 2-3 ปีนะครับหรือทำงานปีเดียวก็แล้วแต่ได้หัวหน้างานใหม่เข้ามานะครับวิธีการทำงานเปลี่ยนไปจากทำงานสายชิลๆหรือทำงานแบบส่งระบบนะครับเป็นแบบนี้นะครับเปลี่ยนไปเลยวิธีการทำงานแบบ competitive นะครับแบบแข่งขันกันมากขึ้นนะครับเราต้องทำงานหนักขึ้นนะครับอันเนี้ยทำให้เราไม่มีความสุขใช่ไหมดังนั้นนะครับ part เนี้ยครับทำไมการเลือกหัวหน้างานนะครับถึงสำคัญพอๆกับเลือกบริษัท เพราะว่าหัวหน้าครับคือคนที่มีอิทธิพลนะครับในการให้เงินเดือนเราเนาะจะขึ้นหรือไม่ขึ้นเนี่ยอยู่ที่หัวหน้าเรานะครับและมากไปกว่านั้นนะครับตำแหน่งงานนะครับตำแหน่งงานเราจะโปรโมทไม่โปรโมทก็อยู่ที่หัวหน้าเราจะ support หรือเปล่านะครับรวมถึงนะครับหลายๆคนนะครับมีความสุขไม่มีความสุขครับก็เพราะว่าจริตในการทำงานกับหัวหน้างานเราครับมันจริตตรงกันหรือเปล่ามัน happy หรือเปล่า ดังนั้นนะครับถ้าหลายคนเลือกทำงานผิดกับหัวหน้าที่ไม่ใช่นะครับแน่นอนครับเสียเวลาในการเติบโตในสายงานของเรานะครับรวมไปถึงเราเครียดเราไม่มีความสุขกับการทำงานนะครับแล้วเราก็อาจจะหมด passion ไปเลยนะครับในการทำงานนะครับดังนั้นนะครับสิ่งที่น่าเสียดายมากๆเลยครับพนักงานเก่งหลายๆท่านนะครับหลายๆคนที่มี hard skill เก่งมากที่พี่เบนเห็นนะครับเวลาโดนเปลี่ยนหัวหน้าใหม่นะครับโยกย้ายมาครับเราจะต้องลาออกดังนั้นนะครับทั้งที่เราครับสามารถปรับตัวนะครับในการทำงานกับหัวหน้างานได้ ถ้าเราเข้าใจศาสตร์เรื่อง Boss Management นั่นเอง ใน part นี้นะครับพี่เบนนะครับอยากจะฝากไว้ 2 แบบนะครับแบบแรกนะครับถ้าเราอยู่ในบริษัทปัจจุบันอยู่นะครับกับหัวหน้างานคนนี้ หรือเราอาจจะได้หัวหน้างานคนใหม่เพิ่งมานะครับขอให้มองอยู่ที่ 3 แกนด้วยกัน แกนแรกอะครับคือแกน Happy Work นะครับเนื้องานที่เราทำอะครับเรา happy กับมันหรือเปล่า Job Duty เราได้ไหมกับหัวหน้าคนนี้อ่ะเราต้องตอบให้ได้นะครับ แกนที่2ครับคือ Happy Life เราทำงานแล้วเรามีความสุขนะครับเราทำงานแล้วเรายิ้มบ้างไหมเราถูกจริตบ้างไหมmood เราดีไหมนี่คือแกนที่ 2 แกนที่3ครับคือ Happy Salary นะครับผลตอบแทนเงินเดือนเราดีไหมนะครับเราได้โปรโมทขึ้นหรือเปล่า 3 แกนนี้ครับถ้าหัวหน้างานให้เราได้ทั้ง 3 แกนนะครับติ๊กถูกเลย ถือว่าเรามีหัวหน้างานที่ดีนะครับและหลาย ๆ ครั้งนะครับเราอาจจะไม่ได้ 3 แกนนี้ เราอาจจะได้อย่างน้อย 2 แกนใน 3 แกนก็ถือว่าดีนะครับ เช่น เราทำเนื้องานที่เราชอบนะครับทำงานมีความสุขกับหัวหน้ามากเลย แต่หัวหน้าดันนะครับไม่ได้มีอำนาจนะครับหรือว่าไม่มี power นะครับในการโปรโมทเราหรือให้เงินเดือนเราสูงนะครับหรืออาจจะกักกักกักเราไม่โปรโมทเราสักทีไปโปรโมทคนอื่นก่อนหรือเปล่าเราก็ได้2แกนนะครับหรือหลายๆคนนะครับ happy นะครับ happy life มากๆเลยครับทำงานกับหัวหน้านะครับนิสัยใจคอตรงกันนะครับ Happy salary ด้วยนะครับเงินเดือนก็ดีหัวหน้าโปรโมทนะครับแต่กลายเป็นว่าเราโตขึ้นครับเราไม่สนุกกับเนื้องานนี้แล้วแกน Happy Work เราก็หายไปดังนั้นฝากไว้นะครับ Happy Work Happy Life แล้วก็ Happy Salary ครับใน part ที่1นะครับหัวหน้างานนะครับจะต้องตอบเราให้ได้ใน 3 แกนนี้ครับ part ที่2ครับพี่เบนอยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าจริงๆแล้วในวงการทำงานนะครับเราสามารถแยกวิธีการทำงานของหัวหน้างานได้แบบ 4 สไตล์ด้วยกันนะครับขอให้เข้าใจ working style 4 สไตล์นี้ให้แม่นนะครับและเลือกสไตล์นะครับแบบที่เราชอบในการทำงานนะครับในวันนี้ใช้คำว่าในวันนี้นะเพราะว่าในอนาคตอีก 3 ปีข้างหน้า เราอาจจะนิสัยเปลี่ยนวิธีการทำงานเปลี่ยนเราเก่งขึ้น หรือเราจะเป็นหัวหน้าคนแล้วนะครับเราอาจจะเลือกอีกสไตล์หนึ่งหรือในอดีตนะครับทำไมเราชอบสไตล์นี้นะครับแต่ปัจจุบันเราไม่ชอบสไตล์นี้ อันนี้ครับเราจะต้องเข้าใจนะครับเข้าใจแบบเชิงลึกเลยนะครับอันนี้ครับคือ 12 character ของคนทำงานนะครับของคนทำงานรวมไปถึงหัวหน้างานด้วยนะครับนี่คือ 12 character นะครับที่เราเจอนะครับในชีวิตการทำงานจริงๆนะครับใน 12 character เนี่ยครับอันเนี้ยถ้าอยากจะศึกษาเพิ่มเติมนะครับเข้าไปดูในคอร์สเรียนของพี่เบนนะครับ Boss Management พี่เบนลงลึกมากนะครับว่าจะรับมือกับแต่ละ character อย่างไร นี่คือนิสัยจริตของหัวหน้างานของคนทำงานนะครับแต่วันนี้พี่เบนอยากจะมาพูดนะครับอยากจะมาเล่าในเรื่องของ working style ครับใน 12 character เนี่ยครับเราจะจัดหมวดหมู่ออกมานะครับเป็น 4 working style ด้วยกันใน 4 working style นะครับ working style แรกนะครับเขาเรียกว่า directive style นะครับ directive style ชื่อบอกอยู่แล้วนะครับคือหัวหน้างานสไตล์ทำงานแบบนี้ครับสั่งการนะครับสั่งการสั่งตรงคุมเข้มนะครับ ในสไตล์นี้ครับจะทำงานแบบโครงสร้างที่ชัดเจนมากๆ การรายงานนะครับต้องชัดมีระบบที่ชัดเจน directive style ครับเราจะเจอหัวหน้างานนะครับที่เป็นแบบหัวหน้างานมือใหม่ ส่วนใหญ่นะครับเป็นแนว first manager นะครับจะเป็น directive style บอกเลยซ้ายซ้ายบอกขวาขวาต้องทำงานแบบนี้นะ จะเป็นแนว order แนวสั่ง นี่คือแบบแรกนะครับ แบบแรกดียังไง แบบแรกครับมันดีในตรงที่ถ้าทีมงานเราใหม่มากนะครับยังไม่เก่งนะครับน้องๆในทีมยังไม่เก่งหลายคนนะครับผู้บริหารหลายๆคนนะครับหรือคนที่เป็น director ครับก็ต้องการ manager หรือหัวหน้างานที่เป็นแบบ directive style เพราะว่าไม่ต้องการให้งานพลาดนะครับเนี่ยครับคือ directive style แบบที่2ครับแบบที่ 2 เขาเรียกว่า supportive style ครับคือหัวหน้างานที่เป็นแบบเป็นกันเองแนว support นะครับจะทำงานแบบ teamwork นะครับขอ feedback บ่อยๆ ได้ จะเป็นนักฟังที่ดี จะเป็นแนว support นะครับแล้วให้เราตัดสินใจนะครับให้เครื่องมือนะครับแล้วเราก็ support นะครับหัวหน้างานก็จะ support นะครับอันนี้ครับหัวหน้างานนะครับถ้าเราเจอหัวหน้างานแบบ support นะครับเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าหัวหน้างานนะครับจะเชื่อใจทีมงานระดับหนึ่งเลยนะครับแล้วให้ทีมงานนะครับไปฝึกมือกันนะครับแล้วหัวหน้าก็จะ support อีกทีหนึ่งนะครับนี่คือแบบ support แบบที่3ครับแบบที่ 3 เรียกว่าแบบ competitive ครับแบบ competitive คือหัวหน้างานนะครับที่ชอบการแข่งขัน นะครับที่อยากให้ทีมนะครับมี winning นะครับมีรางวัลนะครับส่วนใหญ่ competitive style ครับชื่อบอกอยู่แล้วนะครับแบบสายครับสายลุยแต่ต้องชนะนะครับ competitive style ครับหัวหน้ากลุ่มเนี้ยส่วนใหญ่จะเป็นหัวหน้าทีมฝ่ายขาย อาจจะเป็นทีมฝ่ายการตลาดด้วยนะครับแต่ส่วนใหญ่จะอยู่ฝ่ายขายนะครับหรืออาจจะเป็นฝั่งนะครับ operation ด้วยก็แล้วแต่นะครับดังนั้น competitive style นะครับจะเป็นทำงานแบบโชว์ performance เป็นหลัก ชัดเจนเรื่องเป้าหมายนะครับมีพลังในการสู้นะครับ monitor คู่แข่งเลยคู่แข่งย่อเป็นยังไง launch product อะไรมา เราจะต้อง competitive เราจะต้องชนะนะครับคือ competitive style หัวหน้างานเราเป็นแบบนี้หรือเปล่า และแบบที่ 4 ครับ แบบที่ 4 คือแบบ visionary style visionary style คือการคิดภาพใหญ่คิดการไกลนะครับ หัวหน้างานจะเป็นสไตล์แบบมีไอเดียนะครับ ไม่ยึดติดของเก่านะครับ จะมองภาพการไกลว่าถ้าทำแบบนี้มีกลยุทธ์แบบนี้นะครับ มีvision แบบนี้นะครับ จะชนะ นี่คือภาพการไกลนะครับ คือแบบ visionary style ดังนั้นนะครับ ในวันนี้เราสามารถสำรวจได้นะครับ ว่าหัวหน้างานเราเป็นแบบไหน จริง ๆ แล้วความยากคืออะไรรู้ไหมครับ หลาย ๆ ครั้งนะครับ เราอาจจะมีหัวหน้างานนะครับที่มี2สไตล์อยู่ในตัวนะครับ อาจจะมีทั้งสไตล์ directive นะครับ และอาจจะมีทั้งสไตล์ supportive อยู่ในตัวนะครับ ในเคสงานแบบนี้ ใน scenario งานแบบนี้เนี่ยเขาก็จะเลือกหัวหน้างานก็จะเลือกแบบ directive สั่งงานแบบโดยตรง เพราะงั้นอยากให้งานพลาดนะครับ แต่ถ้าเป็นงานอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่ทีมงานเริ่มเก่งแล้ว หัวหน้างานอาจจะสวมหมวกนะครับเป็นแบบ supportive style ก็ได้ แต่แน่นอนครับไม่มีทาง 50-50 จะอยู่ที่ว่าหัวหน้าครับจะเอนไปทางไหนเยอะกว่านะครับและเหมือนกันครับหัวหน้างานนะครับถ้าเราได้ทำงานกับหัวหน้างานที่ตำแหน่งงานใหญ่ๆหน่อย เช่นระดับ director นะครับระดับผู้บริหารนะครับหรือทีมของเราครับไม่ใหญ่มากเราทำงานกับคนที่แบบ senior มากๆเลยนะครับส่วนใหญ่ครับระดับ director ครับจะเป็นแนวกลยุทธ์อยู่แล้วครับจะเป็นแนว visionary style นะครับคือมองการไกล vision ทำแบบนี้เป็น winning แบบชนะไปเลยนะครับตรงนี้ครับส่วนใหญ่จะเป็นทีมกลยุทธ์ทีม strategy ทีมวางแผนนะครับตรงนี้ครับถ้าเราเจอหัวหน้าแบบนี้ครับแน่นอน visionary เยอะ แต่หลาย ๆ ครั้งนะครับเขาก็มีความ competitive style เข้ามาได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าอยากชนะเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ครับเราจะต้องสังเกตให้ได้นะครับว่า เอ๊ะ ในวันนี้ครับหัวหน้างานเราเป็นแบบไหนเมื่อเราพอเข้าใจแล้วครับ หลาย ๆ ครั้งนะครับ เราจะต้องหมายเหตุใหญ่ๆนะครับ เราจะต้องสำรวจตัวเองครับว่าจริง ๆ แล้วความสุขของเราในการทำงานนะครับ กลับมาที่ 3 แกนครับ 3 แกนคือ happy work happy life happy salary ครับ โดยเฉพาะนะครับ happy work นะครับ happy work กับ happy life เนี่ยเราชอบการทำงานสไตล์แบบไหนล่ะ ใช้คำนี้เลยนะครับ หลาย ๆ คนนะครับ อยู่ในบริษัทที่เป็น Western style นะครับ มีการแข่งขันดูยอด performance เป็นหลักนะครับ ไม่ใช่ก็เอานะครับอ่ะอันนี้ครับ หลาย ๆ คนก็จะคุ้นเคยกับแนว competitive style แบบภูมิคุ้มกันดีมาก แล้ววันหนึ่งนะครับ ได้โอกาสนะครับ ได้ย้ายงานนะครับ หรือมีหัวหน้าแนว visionary style ขึ้นมาครับ คนทำงานกลุ่มนี้ก็จะ happy มากขึ้น เพราะว่าเขาเก่งขึ้นแล้ว ใช้คำนี้นะครับ หมายเหตุให้นิดนึงนะครับ ยิ่งบริษัทนะครับ หลายบริษัททำงานแบบ private เนี่ย จะทำให้นะครับการทำงานของเราครับไม่ได้มีแนว directive style ที่ชัดเจน ดังนั้นน้องนะครับคนกลุ่มเนี้ยที่ประสบการณ์ยังไม่เยอะครับ ก็จะไม่ได้พัฒนา hard skill ที่ดีในสายอาชีพของตนเอง ในตำแหน่งงานของตนเองทำให้อาจจะไม่เก่ง เท่าที่ควร พี่เบนใช้คำนี้นะครับ ไม่เก่งเท่าที่ควร ดังนั้นเป็นเรื่องน่าเสียดายครับทั้งที่ควรที่จะฝึกฝน hard working style hard working skill ตรงนี้ให้เก่งในสายงานตัวเองมากๆนะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าได้หัวหน้างานสไตล์ visionary ทันทีครับ สิ่งที่เรามีความสุขอะครับ ก็คือเราเห็นภาพใหญ่ภาพการไกล คนที่ประสบความสำเร็จระดับสูงเงินเดือนระดับหลายแสนเนี่ยเขาทำงานกันอย่างนี้เนาะ แต่วันนี้ครับ เรายังมือใหม่มากๆ ดังนั้นถ้าเราไปสวมหมวกเป็นทำงานแบบ visionary แบบหัวหน้างานทันที แล้วเข้าใจเขาอินกับเขามากๆ แต่เราไม่ได้สำรวจตัวเองครับในการทำงานว่าเราจะต้องอุดรอยนะครับของเราอะครับอุด skill เราตรงไหนบ้าง เราจะต้องพัฒนาตัวเองอย่างไรนะครับในฐานะ manager นะครับอันนึงวันหนึ่งเราจะเป็น manager ที่ดี เป็น senior ที่ดี ตรงนี้ครับน่ากลัวดังนั้นนะครับพี่เบนอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วครับหัวหน้างานจะมีแค่4สไตล์นี้แหละ แต่ขอให้สำรวจตัวเองนะครับว่าในวันนี้ครับเราตำแหน่งงานเลเวลไหนเลเวลไหนนะครับเงินเดือนเท่าไหร่ และเราครับอยากได้หัวหน้างานแบบไหน ในการที่ทำให้เราครับทำงานแล้ว mood มีความสุข ในการที่ทำให้เราครับมี job duty นะครับที่ทำแล้วรู้สึกว่า เรา enjoy กับ job duty นี้นะครับและรวมไปถึงนะครับเราครับได้เงินเดือนที่ใช่ตำแหน่งงานที่ดีครับดังนั้น working style เหล่านี้ครับจะทำให้เนี่ยครับเราตอบโจทย์ตัวเองได้นะครับลองตอบคำถามนี้ดูนะครับตอนนี้ครับหัวหน้าเราเป็นแบบไหนคำถามแรกนะครับคำถามที่2ครับในตัวเราตอนนี้ครับถ้าเราเป็นหัวหน้าหรือเราเป็น senior ครับเราทำงานเป็นแบบไหน working style ไหนนะครับและสุดท้ายครับและเราครับพร้อมปรับไหมในการทำงานกับหัวหน้างานสไตล์แบบนี้ ใช้คำนี้เลยนะครับหมายเหตุนะครับหมายเหตุพี่เบนครับแม้แต่ตัวพี่เบนนะครับพี่เบนนะครับจะ favorite ณวัยนี้นะอายุ39ละจะ40ละผ่านงานมาหลายตำแหน่งครับพี่เบนจะ favorite แบบ4สุด visionary style เพราะว่าพี่เบนนะครับแม่นในเนื้องานหลายๆงานใช่ไหมครับดังนั้นนะครับนี่คือวัยพี่เบนนะครับแต่คนในวัยพี่เบนนะครับเพื่อนพี่เบนหลายคนนะครับจะไม่ชอบ visionary หลายคนชอบ supportive เพราะในเนื้องานของเขาครับเขาไม่ต้องการคิดไกลขนาดนั้นเขาต้องการที่ให้ support ให้อิสระแล้วก็ทำงานได้อย่างแบบราบรื่นนะครับและเพื่อนพี่เบนหลายๆคนก็ชอบในแนว competitive นะครับแต่แน่นอนครับในวัยที่เราเด็กครับพี่เบนก็อยากให้น้องๆนะครับได้หัวหน้างานในแนว directive เยอะๆเราจะได้เก่งขึ้นนั่นเองนะครับนั้นฝากไว้ใน part ที่2นะครับสำรวจเยอะๆนะครับว่าหัวหน้างานเราเป็นแบบไหนและเราปรับตัวได้หรือเปล่าครับ part ที่3ครับ part ที่น่าสนใจมากๆนะครับจริงๆแล้วคำนี้ <laughs> เป็นเรื่องตลกจริงๆคำนี้ครับพี่เบนนะครับแวบขึ้นมาในหัวตอนพี่เบนสัมภาษณ์งานนะครับน้องๆหลายๆคนนะครับเยอะๆนะครับเยอะๆใช้คำว่าเยอะๆเลยนะครับแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับคือน้องเขาก็ถามพี่เบนว่าทำไมจะต้องเลือกทำงานกับพี่เบนทำไมต้องเลือกทำงานบริษัทนี้นะครับสิ่งที่พี่เบนก็พยายามคิดนะครับว่าเอ๊ะเราจะตอบอย่างไรให้จริงใจที่สุดเราจะตอบอย่างไรนะครับให้ น้องเขารู้สึกว่าน้องคนนี้เขามาสัมภาษณ์ในตำแหน่ง Senior Manager นะครับเงินเดือนหลักแสนบาทละ จะตอบอย่างไรให้เขารู้สึกว่าเขาอะสามารถทำงานกับเราแล้วก็ไว้ใจเราได้แล้วในวันนั้นนะครับพี่เบนได้คำตอบนี้ขึ้นมาในหัวแล้วพี่เบนพูดไปเลยแล้วน้องเขาอินมากพี่เบนบอกว่าถ้าทำงานกับพี่เบนนะครับ สิ่งที่พี่เบนให้ได้คือพี่เบนมี power ในบริษัทนี้ น้องเขาก็ถามว่า power คืออะไร power ในบริษัทนี้คือพี่เบนอะเป็นตำแหน่งใหญ่สุดละ พี่เบนสามารถคุยกับ HR ตำแหน่งงาน career ของเราอะไม่ต้องห่วงถ้าเราทำงานดี เราสามารถมาวางแผนได้รวมไปถึง performance งานวิธีการทำงานต่างๆ ถ้าเราจะได้ support อะไร พี่เบนก็คุยได้ สิ่งที่พี่เบนต้องการนะครับ คือการ rock it ใน performance ในตำแหน่งนี้ทำยอดให้ได้ คุมทีมให้ไหวนะครับ แล้วก็ทำงาน happy นะ มีความสุข อันนี้คือสิ่งพี่เบนให้ได้คือพี่เบนมี power แต่บริษัทอื่นอ่ะพี่เบนไม่รู้นะ ว่าคนที่เราไปทำงานด้วยครับ คนคนนั้นอ่ะมี power ขนาดไหนดังนั้นลองไปเช็คดูดังนั้นวันนั้นนะครับพี่เบนได้คำตอบนี้มาครับว่าจริงๆแล้วหัวหน้างานนะครับที่ดีที่สุดนะครับน้องๆ พี่เบนได้คำตอบนี้มาไม่นานนะประมาณ2-3 ปีที่แล้วเองครับคือหัวหน้าที่มี power ครับ หัวหน้างานที่มี power ครับคือหัวหน้างานที่จะทำให้เราครับเติบโตในสาย career เราได้นะครับหัวหน้างานที่มี power มี power อะไรบ้างครับพี่เบนหัวหน้างานที่มี power คือหัวหน้างานที่สามารถ approve ในเรื่องต่างๆได้นะครับรวมไปถึงนะครับไปขออนุญาตนะครับในเรื่องต่างๆ ในบริษัทให้เราได้ให้ทีมงานได้ หลาย ๆ ครั้งนะครับที่พี่เบนคุยนะครับกับหลาย ๆ คนนะครับน่าเสียดายมากๆเลยนะครับหัวหน้างานตำแหน่งใหญ่มากๆนะครับเป็น SVP เป็น C level นะครับแต่ในบริษัทเนี้ยคนที่เป็น SVP C level ไม่มี power นะครับในการต่อรองเงินเดือนนะครับบอกว่า HR บอกมาว่าให้ได้เท่านี้นะก็ต่อรองไม่ได้ให้ได้เท่านี้นะครับหรือการโปรโมทตำแหน่งก็คุยมาเต็มที่แล้วให้ได้เท่านี้ว่ะน้อง เข้าใจหน่อยนะรออีกสัก2 ปีนะรอปีหน้าว่ากันใหม่หรือ 2 ปีนะเนี่ยครับ หลาย ๆ ครั้งนะครับการที่ตำแหน่งงานใหญ่นะครับหัวหน้างานตำแหน่งใหญ่ไม่ได้เป็นสิ่งที่การันตีนะครับว่าหัวหน้างานมี power หรือเปล่า และหลาย ๆ ครั้งนะครับเรามีหัวหน้างานที่ตำแหน่งไม่ได้ใหญ่เวอร์อลังการนะครับแต่เป็นตำแหน่งนะครับ manager หรือ senior manager โอ้แต่มี power นะครับเพราะว่าหัวหน้างานเหล่านี้ครับเป็นแกนสำคัญของบริษัท และรู้จักหลาย ๆ คนในบริษัท แล้วรู้จักในการต่อรอง negotiate อีกขั้นหนึ่งแล้วว่าถ้าให้แบบนี้เนี่ยทีมงานเราจะได้อะไรเด็กในทีมเราจะได้อะไร และหัวหน้าจะแลกอะไรกลับไป ให้กับหัวหน้างานของเขาอีกทีหนึ่งให้กับทีม HR ให้กับทีมผู้บริหารนี่แหละครับ part นี้ครับคือหัวหน้างานเราครับน้องจะต้องสำรวจนะครับว่ามี power หรือเปล่านะครับสรุปง่ายๆเลยครับหัวหน้างานจะต้องมี power นะครับในการ approve ในเรื่องต่างๆนะครับ benefit ที่เราต้องการทีมงานต้องการวิธีการทำงานต่างๆนะครับอิสระในการทำงานตำแหน่งงานเนื้องานนะครับหัวหน้างานเราควรกำหนดได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับขอให้มี power อย่างน้อยสัก 70-80%นะครับที่ทำให้ career เราไปต่อได้ part นี้ครับฝากไว้ครับสำคัญมากๆเลยนะครับคือการเลือกหัวหน้างานที่มี power ครับดังนั้นนะครับที่เราฟังมาทั้งหมดนะครับในคลิปนี้เนี่ยตอนนี้จะต้องถามตัวเองแล้วแหละว่าเอ๊ะการที่เราทำงานในบริษัทปัจจุบันตำแหน่งงานที่เราอยู่ครับหัวหน้างานใช่หรือเปล่า หัวหน้างานมี3 part นี้หรือเปล่าที่พี่เบนแชร์ไปนะครับและถ้าหัวหน้างานนะครับไม่ได้มี3 part นี้ทั้งหมดนะครับไม่เป็นไรเลยนะครับจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องปกตินะครับที่มันเกิดขึ้นในชีวิตการทำงานจริงแหละแล้วตรงนี้ล่ะเราจะแก้ไขหรือเราจะชอบ part ไหนอะครับเป็นหลักที่เราอยากจะทำงานหัวหน้างานท่านนั้นนะครับอันนี้ครับน้องก็ต้องมาสำรวจแหละว่าในบริษัทของน้องครับน้องจะมีวิธีนะครับในการโปรโมทนะครับในการสามารถย้ายไปแผนกนะครับหรือว่าการปรับตัวกับทางหัวหน้างานที่ใช่อย่างไรนะครับศาสตร์พวกนี้ครับถ้าน้องครับมีติดตัวนะครับ และเข้าใจนะครับว่าวันนี้โอกาสมาแล้วปีนี้โอกาสมาแล้วหัวหน้างานใช่มากๆนะครับหัวหน้างานถูกจริตมากๆเนื้องานได้มากๆหัวหน้างานเก่งมากๆมี power ด้วย เสียบเกียร์ครับใส่เกียร์เต็ม max เลยครับทำงานให้ดีนะครับเราจะได้สิ่งที่เราต้องการจริงๆนะครับและถ้าเราสำรวจแล้วครับ หัวหน้างานนะใช่ระดับหนึ่งอะแต่แค่วิธีการทำงานอะจริตมันยังไม่ได้แบบมันคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะหัวหน้าก็แบบ competitive จ๋าเลยแต่เราไม่ได้อยากจะกดดัน competitive ขนาดนั้นเราไม่อยากได้ไต่เต้าขนาดนั้นอะอันนี้ครับเราก็ต้องปรับตัวเพราะว่าบริษัทนะครับอาจจะมีนโยบายในการให้หัวหน้างานท่านนี้มา run ทีมเพื่อให้ทีมครับมีความ competitive นะครับ lead ให้มันดีขึ้นคุณภาพมันดีขึ้นตรงนี้ครับเราก็ปรับตัวการทำงานของหัวหน้าแบบสไตล์ competitive แบบนี้เท่านั้นเองนะครับดังนั้นนะครับขอให้เข้าใจในศาสตร์เรื่อง boss management ครับถ้าเข้าใจแล้วครับไม่ว่าเราจะทำงานอยู่บริษัทไหนนะครับได้หัวหน้างานท่านไหนมานะครับในช่วงปีนั้นๆนะครับเราจะมีภูมิคุ้มกันที่ดีเพราะเรามีความรู้ในการทำงานหัวหน้างานหลายๆแบบและณขณะเดียวกันนะครับเราก็สามารถประเมินได้ว่าหัวหน้างานเราครับสามารถช่วยให้ career เราครับสามารถตำแหน่งใหญ่ขึ้นได้ไหมสามารถมีตำแหน่งใหญ่ขึ้นได้ไหมเงินเดือนเพิ่มขึ้นไหมนะครับโปรโมทได้ไหมและนี่แหละครับคือหัวข้อที่เราควรรู้มากๆนะครับคือ how to choose my boss นะครับในสไตล์ของเราเลยนะครับและถ้าคลิปนี้นะครับรู้สึกว่าโอ้หัวหน้างานเราเป็นแบบนี้นะอยากแชร์มากๆเลยอยากจะแชร์เพื่อนๆนะครับในช่อง HunterB นะครับพิมพ์มาหน่อยครับพี่เป็นอ่านตลอดนะครับอยากจะแชร์เหมือนกันนะครับว่าจริงๆแล้วครับสุดท้ายอยากให้ทุกคนแบบทำงานได้กับทุกๆ character ของหัวหน้างานอันนี้ดีที่สุดและเมื่อเราเป็นหัวหน้างานนะครับเราก็ควรเป็นหัวหน้างานที่น่ารักที่ดีครับในการส่งต่อ skill ดีๆให้กับน้องๆนะครับและถ้าเราเป็น role model ที่ดีได้ครับเราจะเป็น inspire leadership ได้โดยไม่รู้ตัวนะครับอันนี้เป็นอีกศาสตร์อีกขั้นหนึ่งละคือการเป็น leadership เป็น leader ที่ inspire คนได้นะครับมันเหนือกว่าการ choose my boss ละนะดังนั้นนะครับแชร์คอมเมนต์ได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามคลิปนี้ดีนะครับอย่าลืมส่งต่อให้เพื่อนๆด้วยนะครับฝากด้วยนะครับในคลิปนี้นะครับหวังว่าจะทำให้ทุกคนนะครับทำงานมีความสุขมากๆสายงานตัวเองเติบโตขึ้นนะครับแล้วก็ choose my boss นะครับแบบที่ตัวเองชอบได้นั่นเองนะครับเจอกันในคลิปหน้าในช่อง HunterB นะครับวันนี้ขอให้ทุกคนได้หัวหน้างานที่น่ารักและดีครับ